เมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นายต่อศักดิ์สนใจ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ อบรมธรรมะ ปฏิบัติธรรม เรือนจำ เรือนธรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อาคารเรียนฝ่ายการศึกษา และพัฒนาจิตใจ เรือนจำจังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง นายวสันต์ธนโชติกิติพงศ์ ผู้อำนวยการส่วนพัฒนาผู้ต้องขัง กล่าวว่า กรมราชทัณฑ์มีภารกิจและเป้าหมายในการแก้ไขฟื้นฟู และพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขัง เพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทัศนคติ และค่านิยมที่ผิดพลาด ให้แก่บุคคลที่สังคมพึงปรารถนา สามารถอยู่ร่วมกับสังคมทั่วไปได้อย่างปกติสุข ฉะนั้น แนวทางหรือวิธีการในการอบรมฟื้นฟู สภาพจิตใจผู้ต้องขัง ที่ใช้มาอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพที่สุด คือการอบรมธรรมะปฏิบัติธรรมในเรือนจำ ด้วยการนำหลักธรรมคำสอน ตลอดจนแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตามพุทธวิถี คือการเจริญสติให้มีความรู้สึกตัว อยู่ทุกขณะจิต ไม่ให้พลั้งเผลอหรือผิดพลาด ทั้งกาย วาจา และใจ ส่งผลให้ผู้ต้องขังมีการเปลี่ยนแปลงทัศนคติและพฤติกรรมไปในแนวทางที่ถูกต้องดีงาม มีสภาพจิตใจที่เข้มแข็ง อีกทั้งยังเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้แก่ผู้ต้องขังไม่ให้หลงไปในทางที่ผิด สามารถที่จะปรับตนกลับไปเป็นคนดีของสังคมได้อย่างปกติสุข ฝ่ายการศึกษาและพัฒนาจิตใจส่วนผู้ต้องขังได้จะทำโครงการอบรมปฏิบัติธรรม เรือนจำ เรือนธรรมเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเป็นการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ โดยในการอบรมนี้แบ่งออกเป็น สอง รุ่น ชาย หนึ่ง รุ่น หญิง หนึ่ง รุ่น รุ่นละ ห้าสิบ คน โดยมีการดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ เรือนจำจังหวัดอ่างทอง ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติไอรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน